พอนุกไปตามพอปายมา นุกยังไม่มาเอาสิทุกคน แสบอะแล้วใดๆคือแบบว่านักข่าวเขาก็รอด้วยเนาะ ก็อย่างว่าแหละเขาไม่ได้ นักข่าวเขาก็ไม่ได้อะไรนะทุกคน <laughs> ไม่ใช่ไปมาม่าทัวร์ลงน้องนู่นนี่นั่นไม่รู้จักเวลาอะไรอย่างนี้ ไม่ได้นะ คือเนาะความปายก็แสบดื้อแกงเขาจ้าพูดแกงเขานู่นนี่นั่น แสบบุ๋มมีความรู้สึกว่าเขาขิงวันนี้เขาขิงนักข่าวมากขิงแบบ ฟิลของขวัญขิงหลายอย่างมาก ทั้งสองคนน่ะขิงรู้ใจกันดีอะไรกันดีนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับเรื่องของขวัญเขาขิงมากวันนี้ ให้เขาวันหนึ่งวันเกิดเขาเนาะ
ติดไมค์น้องปายให้หน่อย พี่เบสคะ ติดไมค์น้องปายให้หน่อยค่ะ ของสตรีมไลฟ์
เพิ่งมาถึงตะโกนเรียกเลยเหรออ้าวสุนดล มาแม่เจ้าภาพ เสียงมิดเหรอครับ อะไรตอง
ปายรู้ป่ะเมื่อกี้นุกเขาตะโกนเรียกปายกี่รอบ ตะโกนแบบที่เธอตะโกนเมื่อกี้
ไม่เหรอ ราคา
4-5 รอบ
พอดีไม่รู้อ่ะเมื่อกี้กำลังแต่งหน้าเพิ่งเสร็จแต่งหน้า20 นาที เสร็จเลยนี่
คุณรู้ชื่อเก่าเขาไหม
คุณสนมสมพอครับ
เขาชื่อรัฐธรรมนูญ
อ๋อทำได้ครับ เอาเพิ่งรู้เหรอ
เพิ่งรู้
รัฐธรรมนูญสิริแววครับ ใช่ รัฐธรรมนูญ โอ้ มาแม่ ไปโอริโอเขาพร้อมให้สัมภาษณ์แล้วครับรัฐธรรมนูญ
เกี่ยวกาดซะด้วย
อี
ปายเมื่อกี้นุกบอกว่านุกจะเป็นคนรอปายตลอดเลย
อ่ะ
จริงไหม
คือเขาเพิ่งรอปายครั้งแรกนะครับน่ะ ทุกครั้งมีแต่ปายนั่งรอแบบโอ้โหกว่าจะแต่งตัวกว่าทำโน่นทำนี่เสร็จ ทุกครั้งปายจะต้องออกมาสัมภาษณ์ก่อน แต่แค่นี้ครั้งเดียวครั้งแรกเนี่ยโอ้โหไม่ได้ไม่ได้
ปกติใครจะเป็นคนช้าคะ
หลักฐานก็เห็นเห็นอยู่ครับ ไม่ใช่เขาช้า
วันนี้ให้เขาวันหนึ่งวันนี้วันเกิดเขา
อ๋อใช่ปกติทุกวันเขาเป็นคนที่แต่งตัวเร็วทำอะไรเร็วมากโอเควันนี้ของเขา เปิดแล้วยัง
ไม่มันเบี้ยว
ปายมองกล้องตรงให้หน่อยค่ะ ปายมองกล้องถ่ายรูปมาก่อน
วิดีโออยู่ไหนอะ ไม่เห็นนักข่าวเลยตอนนี้
เห็นแต่ไฟ
ฮัลโหล
คิดว่านุกจะมาประตูไหน
คิดว่าตอนนี้อีกนานกว่าจะมา
ก็ไปตามอีกเหรอ
ไม่น่าจะไปตาม
ค่ะหนึ่งสองสาม โอเคอีกรูปหนึ่งค่ะอีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม โอเคไป ไปขยับซ้ายมือตรงนี้นิดนึง
หืม
โอเคกล้องพี่
ขอบคุณครับ ปลายหายนุกมา
ลองไปตาม
ตายแล้ว
เดจาวูมากเลยอะ
ดูไหม
โอ้โหเพิ่งเดินออกมาเมื่อกี้
แล้วเมื่อกี้ตอนนุกมาไอ้ตอนปายมานุกทำอะไรอยู่
ไหนล่ะ ตอนปายมานุกทำอะไรอยู่นั่งอยู่ครับตอนนี้ เดี๋ยวก็สักพักก็คงออกมา บอมาอีหลี
ห้องน้ำหรือเปล่า
ก็
หน้ารอ
อ๋อเขาจะเปลี่ยนทรงผมใหม่
ข้างหลังมาว่าเขาอยากจะปล่อยให้ปายรอบ้างหรือเปล่า
เขาอาจจะเป็นแบบล้างหน้าแล้วก็แต่งหน้าใหม่ก่อนแล้วก็ค่อยออกมาใหม่อะไร <laughs> พี่โอ้โหเลยเหรอ <laughs> แล้วยืนแบบนี้ไม่ได้เลยเนี่ย
คุยกันเรื่อยคุยไปเรื่อย
ใช่ครับ
เขาทำให้ดูไงเมื่อกี้เขาทำอย่างนี้แหละมาแล้ว
อ๋อเขาทำแบบนี้แต่เขาเล่นเส้น ฮะ
เรื่องอีกทีนึง
โอ้
ตะกี้เขาโหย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 
เมื่อกี้โอ้โหไปไป
สนมสมพอสนมสมพอ
ฮะ
คืออะไร
สนมสมพอคือชื่อจริงของเขาครับ รัฐธรรมนูญคือจริงแล้ว
จริงแล้ว
สนมสมพอนี่จริงกว่า
อ๋อ
มาจากไหนมันมาจากไหนมันมาจากไหนเนี่ยอธิบายให้ฟังสิ
คือมันมาจากชื่อการที่เขาเข้าวงการยุคแรกเริ่ม เขาได้ชื่อสนมสมพอเป็นชื่อที่ คุณครูหรือเป็นคนที่ชักชวนนุกธนดลเข้ามาในวงการเป็นคนตั้งชื่อนี้ให้ครับ
นามแฝงเขาตอนที่เป็นศิลปินแรก
นามแฝงใช่
นี่
อยากให้ทุกคนเข้าไป search นะครับ ในกี่คนนะครับในไลฟ์สด
80,000 กว่าคน
ประมาณ 80,000 กว่าคนเข้าไป search ได้เลยครับคำว่าสนมสมพอคุณจะได้พบกับวิดีโอที่ทุกคนต้องตกตะลึงครับ
ปกติแล้วเราเรียกเขาว่าอะไร
บักนุกครับ
อยากรู้เลยเดี๋ยว search ดูกัน
search ดูเลยพี่แล้วพี่จะตะลึง
เขาบอกว่าเสร็จงานนี้เขาชวนคุณไปที่บ้านวันนี้
เสร็จงาน
เสร็จงานนี้เนี่ยเสร็จงานนี้เขาจะชวนคุณไปขึ้นบ้านใหม่
คือต้องพูดก่อนเลยว่า ข้างหลังอ่ะแบบเครื่องดื่มมันเยอะมาก แล้วเขาน้ำปานะใช่น้ำปานะ
น้ำเปล่าแล้วก็ ชา
น้ำเปล่า มันเยอะมากเลยเพราะว่าสั่งมาอะไรเยอะแยะเอาว่า เพื่อเพื่อนๆของเรา